ยอดหักเลยนะเนี่ยพ่อ
ลุ้นกันครับจะอยู่ไหม คนเดียวครับอ้นไม่มา สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับผมวันนี้มาเยอร์ฟิชชิ่งนะครับผมวันนี้ก็ได้มา2คนครับ วันนี้พาตัวเล็กมานั่งเล่นนะครับผมซ้ำหมายเดิมครับหมายใกล้บ้านคลองเก้าระพีพัฒน์นะครับผมช่วงก่อนถึงใต้สะพานช่วงต้นก้ามปูนะครับผมพอดีเมื่อวานมาก็ได้ยี่สกใหญ่ไป1ตัวครับ ก็ตอนเย็นๆฝนจะตกเห็นขึ้นน้ำก็เลยลองมาซ้ำดูเผื่อปลาจะเข้านะครับ ดูอีกก็เปล่านะครับวันนี้ โอเคครับเราไปตามดูกันเลยครับผมครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาหมายเดิมนะครับคลองเก้าคลองระพีพัฒน์นะผมประเดิมครับผมไซส์กระมังไซส์ใหญ่ๆเลยครับผมแล้วก็มีตัวเล็กติดมาอีกตัวหนึ่งหางแดง นี่ครับผมวันนี้จะมาลงคันสักประมาณ 4-5 คันนะครับช่องน้ำตรงนี้ครับผมก่อนถึงสะพานคลองเก้านะผมโอเคครับเดี๋ยวตามดูผลงานกันเลยครับผม
ได้แล้ว
ครับตะเพียนไซส์สวยๆมาอีกแต้มนะครับผม นี่ครับดีครับวันนี้มาซ้ำหมายเดิมนะครับผมวันนี้มากับลูกสาวแพรใหม่นะครับ โอเคครับ ปลากินครับ
ตัวเอง
เอ
สองแต้มกี่แต้มพ่อ
กำมังไซส์สวยๆเลยครับ โอเคครับพี่ๆนะไปลุ้นกันต่อครับมาซ้ำหมายเดิมนะครับเมื่อวานเย็นๆแล้วฝนตกเห็นปลาใหญ่ๆขึ้นเยอะ ก็เลยวันนี้ลองมาซ้ำดูนะครับผมมาลุ้นกันเลยครับว่าจะมีไซส์ใหญ่ๆให้นะดูไหมนะครับผมโอเคครับ ครับนะ แม่จับ โอ้กำมังครับลากลอกวิ่งเลยครับผม โอ้ เห็นไหมครับนะ ไซส์สวยเลยนะ ลอกวิ่งเลยครับผม โอเคครับ ผ่านครับ วันนี้กำมังไซส์ใหญ่ๆเข้าครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะครับว่า ยี่สกที่เราตามหาจะมีไหมครับวันนี้โอเคครับ
อันนี้คันหนู
ครับใช่
อันนี้คันหนู พ่อก็ดูเน็ตชิมิ
ครับผม อันนี้เล่นครับนะ เอาเลย เดี๋ยว ลองดูอีกสักครั้งนะ เผื่อตอดเฉยๆรู้สึกว่าตอนนี้ปลาเข้าครับ ต้องใจเย็นครับผม ใจเย็นเผื่อปลาใหญ่เข้านะครับผม เงียบไปแล้วครับ เงียบไปแล้วครับนะ เงียบไปแล้ว อันนี้เช่นเคยครับเสื้อเกาะอก ติดหน้าอกนะครับโทรศัพท์ อ้นไม่มาครับวันนี้น้องสาวมาแทนเองครับผม มาแล้วครับมาอีกแต้มครับผม น่าจะเป็นกำมังครับผม กำมังทู โอ้โห รู้สึกว่ากำมังไซส์วันนี้มีแต่ใหญ่ๆแล้วครับผม เมื่อวานนี้มา ลงไปนะครับผมเมื่อวานนี้ยี่สกเข้าวันนี้เรามาตามหา ไอ้ ยี่สกเหมือนเดิมครับ ดูไซส์ครับทุกคน
ถ้าจะมาตกตรงนี้เหรอเวลาพ่อมาถึง
ครับ นี่ครับดูสิครับ ฝ่ามือเราอะครับผม ไซส์ใหญ่ครับวันเนี้ยโอเคครับ มีดึงครับมีดึงครับ นี่ครับมีดึงมีดึง เหมือนทำท่าจะตก ไม่อยู่ครับผม หลุดก่อนไม่เป็นไรครับ ครับพี่ๆนะตอนนี้ลมกำลังมาฟ้าก็มืดนะครับผม ไม่รู้จะได้จบคลิปแค่นี้หรือว่าจะมีต่อก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่าวันนี้มากับลูกสาว ก็ถ้าฝนตกก็น่าจะได้เคลียร์ของกลับนะครับผมฟ้ามืดมาเลยครับผม โอเคครับยังไงเดี๋ยวดูกันต่อครับผมว่าจะเอายังไงดีครับผม ปลากินครับ เอ้ย รองเท้าก็หลุด สาดเซเลยนะ อ้าว ถ่ายตัวเองเฉยเลย กำลังวุ่นวาย อยู่ในรถอยู่ปลาเข้าอีกแต้มหนึ่งครับผม นี่ครับ ฝนกำลังไปปล่อยครับพอดีไปหลบพาหลบอยู่ในรถครับผมวันนี้ นี่ครับ <laughs> น้องแพรไหมก็อยู่ในรถรอนะครับ โอเคครับก็ถือว่าสนุกสนุกยังพอนั่งได้นะครับผม แต่เมื่อกี้ที่กำลังจะมาวัดปลา ลืมดูกล้องว่าถ่ายตัวเองเดินมาเฉยเลยที่จะให้ดูคันเบ็ดนะโอเคไม่เป็นไรครับมุมมองหลายๆมุมครับผม ครับเหมือนกับมีอาการเล่นครับผม ไม่อยู่ครับ
ของพ่อนิดเดียวนะ ขอของพ่อนิดเดียวได้ไหม เอาไปใช้อยากเป็นโล ปั่น ปั่นนิดเดียว เด็กก็ชอบมากวนของผู้ใหญ่ใช่ไหมเพราะว่า หนูชอบจับไงว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม ให้ป่ะให้ป่ะ จริงๆเหรอ เอาแล้ว ครับ โอเค
เอาละครับกำมังไม่แต้มครับสวยๆครับ
กี่แต้มพ่อ
นี่ครับ มีเล่นครับทุกคนมีเล่น โอเคต่อเฉยๆไหมครับ มาแล้วมาแล้วน่าจะอยู่แล้วครับ <laughs> กำมังเหมือนเดิมนะครับผมไซส์ก็สวยๆอยู่ครับผม นี่ครับ บ่ายๆมาหลังจากฝนตกก็พอมาเข้าเรื่อยๆนะผม ปั้นก็ อย่างที่เห็นครับยังปั้นไม่เสร็จก็มีมาแล้วครับ ไหมลูก ปลากิน
เมื่อกี้เหรอ กินไหมถ้าหนูกินได้ดูไป
ไม่กิน
ไม่ต้องเหรอ
ปลากินปลาเข้าปลาเข้า
ปลาเหรอปลาเหรอ ปลาเหรอพ่อปลาเหรอ
ปลาลูก
ปลาเหรอ ปลาเหรอปลาเหรอ
โอเค ตะเพียนครับ ไม่แต้มครับผมเย็นๆครับผม เหมือนปลาจะเล่นอีกแป๊บ ปลาจะเล่นอีกนะ
อันนี้พ่อรอบนี้พ่อลงก่อน
ยัง มาครับมาครับอีกแต้มครับเย็นๆ โอ้ยยอ อู้เป็นปลากดครับอันนี้
โอ้ยเก่ง
ปลากดไซส์สวยๆแล้วครับนี่ครับโอ้โห มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับ
ไม่ใช่ตัวใหญ่ตัวเล็ก
เจเล็ก
อ้าวเคยนั่งอยู่ดีๆนั่งตกแบบนี้คุ้มแบบนี้ค่ะพ่อ แต่เราก็นั่งไปฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ใช่ไหมแต่คือว่าไม่ใช่มันเป็นต้นไม้อย่างเดียวนะตกจุ่มเลยแน่นอน น้ำลึกนั้นว่ะ เขาทำอะไรอ่ะพ่อ เขาทำอะไรอ่ะ
ไหน
เขาด่าอีกแล้วอ่ะพ่อนั่นอ่ะ
ไหน เขายิงปลา
เขาจะส่งเสียงปลาจะตกใจเนี่ยพ่อ
ไม่ตกใจหรอก
ตัวใหญ่ไหมพ่อรอบเนี้ย
น่าจะใหญ่ลูก
ฮะ
น่าจะใหญ่
ไม่เป็นตัวหักอ๋อนู่นไหมหนูทำได้แล้วนะ
พี่ตักไม้พ่อหน่อยลูก
ฮะ
พี่ตักไม้พ่อ ระวังตกน้ำลูก
ให้หยิบเลยให้หยิบเลย
เดี๋ยว ใช่ไหมอย่าลงมาเยอะนะลูก
พ่อหยิบได้ไหมขอ
แอบกินครับเมื่อกี้
จะหักไหมเนี่ย พ่อหยิบได้ไหมอะพ่อ
เดี๋ยวลูก แค่ไหมไม่ต้องลงมาลึกนะลูกเดี๋ยวจะโดนน้ำ ใช่ไหมไม่ต้องลงมาเยอะนะ ทุลักทุเลครับอยู่คนเดียวอ้นไม่มาครับ
พ่อเปียกน้ำไหม
ใช่ไหมไม่ต้องมาใกล้ลูก
อะไรอ่ะ อยากหักเลยนะเนี่ยพ่อ
ลุ้นกันครับจะอยู่ไหม คนเดียวครับอ้นไม่มา
ไม่ใช่ท้องฟัง ถ้าลองพูดที พูด มีคนมาปรึกษาสักอย่างหนึ่งเลยล่ะ ไม่ยังว่า แรงมากเลยนะ ตัวใหญ่อยู่นี่ถ้าจะตกได้เยอะปลาพวกนี้
สำเร็จครับทุกคน ยี่สกใหญ่ครับเฝ้ามานานครับ ยี่สกครับ
โอ้ย
นี่ครับผม
จากพ่อรู้ไหมพ่อ
จะกลับแล้วเนี่ย นั่ง
พ่อจ๋า พ่อพูดแล้วอ่ะพ่อพูดว่า20ใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่จ๋าขึ้นได้
ทุกคน โอ้
เปียกมาเลยครับ
อ้นไม่มาคิดว่าจะไม่รอดแล้วครับ นี่ครับ โอ้
เปียกมาเลยครับ
รอมาทั้งวันครับผม
โอ้
โอเคครับ
หนูเจ็บลงมาเลยเนี่ยพ่อ
ดีครับให้ไหม ไอ้นี่ให้ครับ โอเคครับเดี๋ยวพักเหนื่อย โอเคครับทุกคน
อย่าทบ
หายเหนื่อยแล้วครับหายเหนื่อยแล้วครับ
เจ็บ
นี่ครับ จะบอกอะไรให้ กินเบ็ดเล็กครับเบ็ดซื้อครับผมพอดีเมื่อเช้า เมื่อวานนี้มากับเจ้าอ้นแล้วขี้เกียจมัดดูดิครับผม นี่เองเบ็ดเบอร์นี่ นี่ครับ แล้ววันนี้อาหารก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะผม ขาดพอดีอะทุกคน เนี่ยมาดูตัวเบ็ดดิ ขาดอยู่ในกระชังอ่ะคิดดู เนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ย เบ็ดที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยตะกร้อที่เราซื้อมาเนี่ยขาดพอดีเลยครับ ขาดตรงเนี้ย ดีครับเอาวันนี้ทุลักทุเลครับคิดว่ามานั่งเล่นๆไง มายันบ่าย2 โมงกว่าแล้วนี่จะกลับแล้วเกือบ5 โมงแล้วก็ตีทิ้งไว้ สังเกตดูง่ายๆนะละครระพีพัฒน์นะ ถ้าว่าช่วงไหนปลาเล็กเงียบๆเนี่ยทั้ง2 วันเลยเมื่อวานเนี่ย ก็ปลาเล็กเงียบแล้ว คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว มาวันนี้ก็จริงๆครับ ก็ชนมุนครับดูคันเบ็ดดิ อยู่ในน้ำอยู่เลยมาคนเดียวพันกันมั่วเพราะอ้นไม่มาไงวันเนี้ย แล้วอีกอย่าง ก็ตอนแรกคิดว่าแพ้ไหมไปโดนด้วยคิดว่าลูกสาวไปโดนด้วย เนี่ยดูดิ เห็นไหม เนี่ยทุกคน ปรากฏ เมื่อกี้ที่ต่อกันอะ ปรากฏกิน สักพักกำลังจะปลดปรากฏไปใส่ถัง เสียงไอ้คันเนี้ยลอกก็พังเสียงก็พัง พอดีมันได้อยู่ใกล้ๆพอดีเนาะใกล้มือพอดีปุ๊บเอาโห
เดี๋ยวค่อยถ่ายไปให้แม่ดู
เข้าเลย โอเคครับ วันนี้ทุกท่านอยากดูเหยื่อไหมเดี๋ยวไปให้ดูครับว่าความแตกต่างกันถ้าจังหวะมันปลามันเข้าเนาะยังไงก็เข้าไม่ได้ว่าอะไรหรอก ก็เดี๋ยวพาให้ไปดูเหยื่อแล้วกันครับ ครับสวัสดีครับพี่ๆนะ วันนี้มาเยอร์ฟิชชิ่งก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม
อ๋อปลายังไม่ตายยังไม่ตาย
นี่ครับ
แต่ว่าตัวนู้นตายแล้วไงตัวใหญ่สุดอะ
นี่ครับผม
ตัวใหญ่สุดยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ
ยังลูก
กับนี่ขาวเลยนั่น โอ้ย
นี่ครับผลงาน ครับ ฝากพี่ๆนะกด ติดตามกด subscribe หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อกับลูกครับผม
แล้วก็อย่าลืมกดช่องสมัยลูกแม่นกด้วยนะ
วันนี้ โอเคครับ
บ๊ายบา ย
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนจะปิดเดี๋ยวมาให้ดูเหยื่อก่อนนะครับผมเผื่อเป็นแนวทางของพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าเก่งนะครับแต่ก็คือจะแบ่งปันเฉยๆเผื่อ มีใครไม่รู้จะใช้อะไรดีก็ แบ่งปันนะครับผม
แค่นี้นะ
วันนี้เราจะมีแค่นี้เองนะครับผม ก็เนี่ยครับผมเป็นโปรวันนะครับผม โปรวันเนี่ยจะเป็นไผ่เขียวกะทิสดนะครับผม โปรวันขนมปังขอโทษอันนี้ครับจะเป็นโปรวัน ปลารวมครับผม ก็เนี่ยครับเป็นสูตรมะฟิด วันนี้ใช้แค่3ตัวแค่นี้เองนะครับผมขนมปัง เนี่ยไผ่เขียวโปรวันเนี่ยครับสูตรปลารวมแล้วก็เนี่ยครับผม
หอมนะหอมนะหอมนะ
แล้วก็มะฟิดเนี่ยครับผมวันนี้ใช้3อย่างครับ
หอมนะ หอมนะ
เนี่ยครับผมเหยื่อก็มีแค่นี้เองครับผมวันนี้
ดมแล้วหอมหอม
ก็ตอนแรกกะว่าจะไปตกปลานิลก็เลย
หอม ขอดม ดม
เดี๋ยวเรามาซ้ำหมายเดิมดีกว่าเห็นปลามันขึ้นเมื่อวานก็เลยลองมาซ้ำดูครับ
หอม
โอเคครับ
หอม
ฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยนะครับนะ
นี่ฉี่ก็จะเป็นแบบ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อกับลูกนะครับผมช่วงนี้ไปใกล้ๆบ้านก่อนนะครับผม ครับ
นี่ฉี่ก็เป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ
สีเป็นแบบนี้ครับผม รักทุกคนนะครับดูแลสุขภาพนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ครับผมเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับผมทุกคนสวัสดีครับผม
บ๊ายบายค่ะ